หัวจะปวด เจนนี่ รัชนก งงโดนคนขุดประวัติ แคปแชทโชว์ สุดท้ายทนไม่ไหว ตอกกลับนิ่มๆ ลั่นไม่ได้อะไรแค่ให้ดูเฉยๆ สร้างความฮือฮาสุดๆ กับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกต นักร้องสาวสุดแกร่ง เจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ได้ grand opening เปิดตัวเป็นผู้ประกาศข่าวคนใหม่ของรายการทุบโต๊ะข่าว ทางช่องอมรินทร์ทีวี ก็เรียกได้ว่าเจอทั้งกระแสด้านบวกและลบ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเปิดใจเคลียร์ทุกดราม่า ทั้งประเด็นไม่มีใบผู้ประกาศข่าว ยันเรื่องลุคการแต่งกาย ปรับลุคใหม่ตามที่หลายคนแนะนำเป็นเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แล้ว ล่าสุดเจนนี่สุดจะทน แคปแชทสนทนาที่ชาวโซเชียลรายหนึ่งเข้ามากล่าวหาว่าเจนนี่โกง โดยมีการสนทนาระบุว่า โกงจริงไหม เด็กๆในค่ายเมื่อก่อนที่ออกข่าว ลืมแล้วหรอ น่าจะเคลียร์ข่าวให้สะอาด ถ้าไม่ได้ทำ ด้านเจนนี่เข้ามาตอบกับชาวโซเชียลรายนี้ว่า สวัสดีค่ะ โกงเรื่องอะไรคะ อยากรู้เหมือนกัน ข่าวว่าอะไร ไม่ได้ลืมค่ะ แต่ข่าวอันไหนคะ ที่ว่าโกง ข่าวเยอะมาก ขอหลักฐานที่ว่าโกงหน่อยค่ะ เคลียร์ให้คนที่ไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบอยู่ดี ทางสาวเจนนี่ก็ได้คอมเมนต์ตัดพ้อใต้โพสต์ตัวเองด้วยว่า ไม่ได้อะไรนะคะทุกคน แค่แคปให้ดูว่าแต่ละวันเจออะไรบ้าง ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิ อาการเป็นยังไงคะคุณ ไหวไหมคะป้า อยากให้ฟ้องให้เป็นคดีตัวอย่างจัง อากาศคงร้อน พี่เขาคงจะเป็นลมบ้าหมูไหม เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ